อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเราเพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียนกันผูกพันแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง มาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Teacher บุ๋มในวิชาบูรณาการนะคะ เพลงที่เด็กเพิ่งฟังจบไปเป็นเพลงเกี่ยวกับ สิบ ประเทศอาเซียนค่ะ ประชาคมอาเซียนจัดขึ้นเพื่อให้แต่ละประเทศช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีสมาชิกทั้งหมด สิบ ประเทศ แต่ละประเทศมีลักษณะที่แตกต่างกัน เช่น ธงชาติ ชุดประจำชาติ อาหาร และสัตว์ประจำชาติค่ะ มารู้จักธงชาติแต่ละประเทศกันค่ะ ฟิลิปปินส์ เวียดนาม อินโดนีเซีย กัมพูชา มาเลเซีย ลาว เมียนมา ไทย บรูไน สิงคโปร์
ไทย ลาว บรูไน เวียดนาม สิงคโปร์ อินโดนีเซีย พม่า ฟิลิปปินส์ กัมพูชา มาเลเซีย
Teacher จะยกตัวอย่างสัตว์ประจำชาติสองประเทศนะคะ สัตว์ประจำชาติไทยคือ ช้างไทย สัตว์ประจำชาติของพม่าคือ เสือโคร่ง ต่อไปเด็กๆคนเก่งเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ หน้า สี่สิบห้า ให้เด็กๆลากเส้นจากสัญลักษณ์อาเซียนไปหาภาพแต่ละประเทศค่ะ หน้า สี่สิบหก ให้สังเกตภาพธงชาติค่ะ แล้วพูดชื่อตามครู นี่คือธงชาติไทย นี่คือธงชาติลาว จากนั้นให้ทำเครื่องหมายเช็คถูก ทับภาพธงชาติที่เหมือนกับด้านบนค่ะ หน้า สี่สิบเจ็ด ให้ระบายสีธงชาติประเทศเพื่อนบ้าน ในหน้านี้มีสองประเทศด้วยกันนะคะ ประเทศที่หนึ่ง ประเทศเมียนมา ธงชาติจะประกอบไปด้วยสีเหลือง yellow สีเขียว green และสีแดง red และประเทศที่สอง ประเทศเวียดนาม ธงชาติจะประกอบไปด้วยสีแดง red และตรงดาวนะคะ ระบายสีเหลือง yellow ค่ะ หน้าสุดท้ายหน้า สี่สิบแปด ค่ะ ให้ลากเส้นต่อจุดเริ่มจาก หนึ่งถึงห้า และ หกถึงสิบ พาเด็กไปหาภาพสัตว์ประจำชาติของตนเองค่ะ ถ้าเราหมั่นทบทวนบทเรียนบ่อยๆ เราก็จะเก่งขึ้นนะคะเด็กๆ แล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านมาให้ teacher ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ